โอเค สวัสดีคุณผู้ชมนะ วันนี้จะมาสอนตั้งค่านะครับ หลังจากลงคลิปที่แล้วไปนะ มีน้องคนหนึ่งนะครับ บอกให้ผมทำคลิปสอนตั้งค่าหน่อยนะครับ ก็ได้ครับ การตั้งค่าก็มีไม่เยอะนะครับ มัน เดี๋ยวเข้าผิดนะครับ เข้านี่นะครับ ตรง setting นะครับ การตั้งค่าของเกมจะไม่ไม่มีอะไรมาก ตรงนี้นะครับ ตรงรูปไมค์เนี่ยนะครับ มันจะเป็นเสียงพากย์นะครับ คือเราเราต้องโหลดก่อนนะ เราถึงจะมีเสียงพากย์ได้นะครับ ไม่งั้นเกมจะค่อนข้างเงียบและค่อนข้างน่าเบื่อนะครับ พอเราโหลดเสร็จนะครับ เราก็ต้องมากดเปิดตรงฟ้าๆด้วยนะครับ ส่วน Play Setting นะครับ อันแรกนะครับ Control Type นะครับ คือการควบคุมแบบมีปุ่มและไม่มีปุ่มนะครับ คลาสสิกคือแบบมีปุ่มนะครับ ส่วน อ่า Advanced คือไม่มีปุ่มนะครับ ก็คือใช้นิ้วเลื่อนๆเอาเลยนะครับ ส่วนอันที่สองนะครับ คือให้เราคิดว่าเป็นก็คือ Analog นะครับ Fix คือมันจะอยู่กับที่นะครับ ส่วน Move เนี่ยนะครับ มันจะเคลื่อนที่ได้นะครับ ก็คือเราแตะตรงไหนนะครับ ไอ้ปุ่ม Analog เนี่ยจะตามนิ้วเราเลยนะครับ ส่วน Cursor Change นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับ อันนี้ปรับแมนนวลไปเนาะ ส่วน Auto Slide นะครับ ก็คือการสไลด์นั่นแหละนะครับ อันนี้คือควบคุมเองกับ auto นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่อันนี้คือ auto นะครับ ให้มัน auto เองเลยนะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้ปิดไว้นะ เพราะว่าถ้าเปิด auto หรือช่วยสไลด์ไว้เนี่ย มันจะสไลด์มั่วนะครับ มันจะไปทำฟาวล์ค่อนข้างบ่อยนะครับ ส่วนไออันนี้นะครับ button นะ อ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ คือหน้าแรกเนี่ยจะเป็นตอนที่เราครองบอลนะครับ เราสามารถกดเปลี่ยนได้ว่าจะเอาปุ่มไหนไปอยู่ตรงไหนนะครับ สมมุติเราจะปุ่มวิ่งมาอยู่นี้แล้วกดแดดนะครับ แต่ผมไม่เอานะ เอาเป็นปุ่มพาสเหมือนเดิมนะครับ เอาค่าค่าเดิมของมันนะครับ ส่วนอีกหน้าหนึ่งนะครับ มันจะเป็นตอนที่เราไม่ได้ครองบอลนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันครับ ก็เปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยนะ ส่วนอันต่อมานะครับ นี่อันนี้นะครับ มันคือความโปร่งใสของปุ่มนะครับ ความโปร่งใสของปุ่มก็คือถ้าเยอะมันก็จะชัดนะครับ แต่ถ้าน้อยมันก็จะจาง ผมแนะนำว่าให้เปิดจางนะครับ ไม่งั้นมันจะเกะกะหน้าจอนะครับ ส่วน cursor type นะครับ คือ เหมือนเป็นแบบชื่อนะครับ ชื่อก็ชื่อนะครับ ก็ให้ตั้งเป็นชื่อ name นะ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันมันคืออะไรเหมือนกันนะ แต่ตั้งไว้เป็นว่า player name นะครับ ส่วน next player indicator นะครับ คือเวลาเราจะกดสลับตัวเนี่ยนะ ถ้าเราเปิดไว้เนี่ย เราจะสามารถรู้ได้ว่าเวลาเราจะกดสลับเนี่ย มันจะตัวต่อไปจะเป็นตัวไหนนะ มันจะมีไอ้สามเหลี่ยมขึ้นบนหัวของนักเตะนะครับ ก็คือตัวที่เราจะสลับต่อไปนะครับ ส่วน display radar ก็คือเหมือนแบบทิศทางนะครับ สมมุติเราส่งไปตรงๆนะครับ มันก็จะมีลูกศรขึ้นให้นะครับ ตรงๆนะครับ แต่ถ้าปิดไว้มันก็จะไม่ขึ้นเลยนะครับ ผมแนะนำให้เปิดนะครับ ส่วน display stamina gauge นะครับ ก็คือความฟิตของนักเตะนะครับ ถ้าเล่นไปเรื่อยๆนะ มันก็จะแบบเหนื่อยนะครับ มันจะมี stamina เขียวๆขึ้นบนตัวละครนักเตะนะครับ ส่วน computer control player name อะไรเนี่ย มันน่าจะเป็น ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ มันน่าจะเป็นชื่อของทีมฝั่งตรงข้ามนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดยังไงขออภัยนะครับ ส่วนก็มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ อย่างอื่นอันนี้ก็เป็นการควบคุมเสียงของเกมนะครับ ส่วนอันนี้ Team Setting ครับ Team Setting มาจากไหนนะครับ ก็คือเอามาจากแพ็คนักเตะนะครับ แพ็คนักเตะ ก็คือตรงนี้นะครับ Player Pack นะครับ ถ้าเกิดเราซื้อโดนะครับ เราก็สามารถเลือกธีมของโดได้นะครับ ทั้งหน้ามันจะเป็นรูปโดเลยนะ เนี่ยหน้าพวกเลื่อนๆไปอย่างนี้มันจะเป็นโดนะครับ ส่วนคลิปนี้เป็นการสอนตั้งค่าของ pes สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เพราะว่ามันยังไม่ได้อัปเดตเป็นเวอร์ชั่นใหม่มาครับ แต่ถ้าอัปเดตมาเมื่อไหร่นะครับ ผมจะทำคลิปบอกอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอจบไว้เท่านี้เลยละกันนะครับ See you again.